สวนมะพร้าว เพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อวันที่ 23 เมษา วันนี้ก็ 23 เมษาพอดี ได้เดือนหนึ่ง ยาวไวมาก ไม่ตัดก็ไม่ได้ เพราะที่ในสวนไม่เคยใช้สารเคมีเนาะ ใครมีวิธีไหนที่แบบไม่ต้องใช้สารเคมีกำจัดหญ้ามาได้บ้างคะ ขอความกรุณาบอกหน่อยค่ะ มันรกจริงๆ นะ ถ้าไม่ตัดก็ ว่าจะรออีกสักเดือนนึงตัดก็ไม่ได้ค่ะ เพราะมันสูง มันรกมากแล้ว แต่รอบต้นมะพร้าวไม่เป็นไร คือช่วงระหว่างกลางอ่ะ มันรกมากเลย มันต้องตัดอะเนาะ สมศรีจะเสียเงินกับค่าตัดหญ้าในหน้าฝนน่ะเยอะมาก แทบจะทุกเดือนเลยนะ นี่ตั้งแต่เมษา นี่พฤษภาใช่ไหม เดี๋ยวเดือนหน้า ก่อนกลับบ้านก็ต้องตัดอีก ถ้าไม่ตัดก็จะเดินไม่ได้อีก จาคอบก็จะบ่นอีก แต่ไม่พอมะพร้าวก็ด้วงกินอีก สมศรีจะเอาอะไรมาลงอีกแทนมะพร้าว มะพร้าวก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ แต่ว่าจะเอาผลไม้อย่างอื่นมาลงเพิ่ม เราต้องการให้มีผลผลิต เราจะได้ไม่เสียเวลา ถ้ามีผลผลิตจะได้กลับไปอยู่เมืองไทยสักที ความคิดนะ ความคิดของสมศรีนะ นี่แหละ หลายคนถามว่าเมื่อไหร่จะกลับไปอยู่เมืองไทย สวนยังไม่มีผลผลิต ก็เลยยังไม่กล้ากลับ เพราะว่าเรามีรายจ่ายเนาะ แถมไม่พอก็มีหมาสองตัวจะต้องดูแล นี่แหละเจ้า มันรกมากเลยอะ วันนี้ก็ตัดหญ้าอีกแล้วค่ะ ถ้าไม่ตัดก็ไม่ได้เนาะ เดินไม่ได้ ด้วงยังไม่หายหมด เชื้อรามาอีกแหละ ปวดหัวมาก ทำสวนไม่ว่าทำสวนอะไรเนาะ สมศรีก็มือใหม่หัดทำค่ะ น้ำเยอะจริง เดี๋ยวจะหาผลไม้อย่างอื่นมาลงละเจ้า เอาแบบไหนดีที่แบบไม่ต้องดูแลรักษาเยอะ ขอความกรุณา FC ช่วยคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์หน่อยค่ะ ว่าสมศรีจะปลูกอะไรเพิ่มดี จะกลับบ้านเดือนกรกฎานะคะ อีก 1 เดือนข้างหน้า จะกลับเมืองไทย จะได้เอาผลไม้อย่างอื่นมาลงเจ้า เพราะตอนนี้ก็มีอยู่มะยงชิดไม่กี่ต้น ฝรั่งแล้วก็เงาะไม่กี่ต้น นี่เห็นไหม ยอดมันหัก มันเป็นเชื้อราข้างในเจ้า เหนื่อยแล้ว ทำต้นมะพร้าวก็เหนื่อยเนาะ ดูแลยาก ด้วงเยอะ จันแก้วก็ต้องเดินทุกวี่ทุกวันนะคะ เดินดูด้วง บางคนบอกให้เอาตะข่ายไป คุณสามีบอกเอาตะข่ายไปล้อมรอบ 160 ต้น ตะข่ายจะหมดไปเต้าใดแล้ว ค่าตะข่ายไปล้อมต้นมะพร้าว ก็หาวิธีไปเรื่อยๆ เจ้า ว่าจะทำแบบไหนดี รกมาก ลุงเดชทำไม่ไหวแล้วค่ะคนเดียว ลุงเดชแกก็จะทำรอบบ้านแกแค่นั้นแหละ หลานก็ไปอยู่กับพ่อเขาที่ลำปาง ตอนนี้ให้ไปอยู่ที่นู่นก่อน เพราะว่าอยู่บ้านแล้วดื้อไง เอาไม่อยู่ ก็เลยส่งกลับไปอยู่ลำปางก่อน คลิปลุงเดชก็จะไม่ค่อยมีอย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าไม่มีคนถ่าย มีแต่จันแก้วกับลุงเดชอยู่บ้านสองคน นี่เจ้า น้ำเยอะจริง แต่หญ้าก็เยอะเหมือนกัน ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ดูมาจนจบ